สองหนุ่มอินโด ปั่นจักรยานไปมักกฮฺ ล่าสุดถึงปากีสถานแล้ว เยาวชนผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานสองคน จากชวาตะวันออก ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งตั้งใจจะปั่นจักรยานไปยังมักกฮฺ ประเทศซาอุดีอาระเบียได้มาถึงการาจีแล้ว ดรจูน คุระโคโร ฮาดีนินากาศกงสุลใหญ่อินโดนีเซียประจำการาจี กล่าวต้อนรับนักปั่นจักรยาน ที่เริ่มต้นการเดินทางจากบลีตา ชวาตะวันออก เมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากผ่านบาตัมในอินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย และไทย นักปั่นทั้งสองคน คืออีวานและไฮคาน ก็มาถึงการาจีในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ กงสุลใหญ่อินโดนีเซียประจำการาจี ได้อำนวยความสะดวกด้านที่พักของนักปั่น รวมทั้งช่วยเหลือในกระบวนการขอวีซ่าอิหร่าน ซึ่งทั้งคู่จะใช้เพื่อเข้าสู่ดินแดนอิหร่านผ่านบาโลจิสถาน กงสุลใหญ่มีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักปั่นในระหว่างการเดินทางไปยังพื้นที่ชายแดนในปากีสถาน และแนะนำให้พวกเขาชักธงชาติอินโดนีเซียและปากีสถานในระหว่างการเดินทาง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งสายสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมุสลิมที่เป็นมิตร นอกจากนี้ กงสุลใหญ่อินโดนีเซียในการาจีจะติดต่อสถานทูตอินโดนีเซียในกรุงเตหะราน เพื่อแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับนักปั่น ระหว่างทางไปเมืองศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจะไปเยือนอิหร่าน ในโอกาสนี้ กงสุลใหญ่อินโดนีเซียยังได้แสดงความขอบคุณต่อนักปั่นจักรยานสำหรับจิตวิญญาณการต่อสู้ และความทุ่มเทของพวกเขาเพื่อไปสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศาสนาอิสลาม ในข้อความของเขา กงสุลใหญ่กล่าวว่า เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับการมาถึงของนักปั่นสองคนนี้จากอินโดนีเซียในการาจี และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ระหว่างที่อยู่ในปากีสถาน ระหว่างทางไปมักกฮฺ เรายังหวังว่าการเดินทางของพวกเขาจะราบรื่นและปลอดภัยไปถึงจุดหมายปลายทาง เราหวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา ที่มา ก๊อปนิว ขอบขอบคุณ ขุนคงคำ สำนักข่าวไว้ชัยแนน